สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละ topic ในวันนี้นะคะ แม่หมอจะมาใน topic ที่ว่า ความสัมพันธ์นี้มันจบลงแล้วใช่หรือไม่นะคะสำหรับคนที่มีประเด็น หรือมันมีเรื่องมีราวสำหรับคุณสองคนนะคะ เอาละเดี๋ยวแม่หมอขอสับไพ่สักครู่ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แม่เลยนะคะ ทักหาแอดมินเลย ถ้ากดลิงก์ไม่ได้นะคะ เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานคุณก่อนนะคะ Page of Wands The Magician King of Swords บอกได้เลยว่า คนที่เข้ามาดูนะ พลังงานของคุณนะ มันมีพลังงานของผู้รู้ มันมีพลังงานของคนมีเซนส์นะคะ มันมีพลังงานของการหยั่งรู้บางอย่างนะคะ Page of Wands เนี่ย มันเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ มันตามอารมณ์มากกว่าไหม มันเป็นการตามอารมณ์ตามความรู้สึก คล้ายๆแนวอินดี้อะค่ะนะ แล้ว King of Swords เนี่ย คุณก็มีอีโก้ในตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ แต่คุณก็มีอีโก้ในตัวคุณเองนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานของเขาค่ะ เปลี่ยน location นิดนึงนะคะ ขอโฟกัสที่ไพ่ละกัน อ่ะ ขอดูพลังงานของเขาค่ะ The Fool ค่ะ Six of Swords พลังงานของเขานะ ไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายสักเท่าไหร่ คือ The Fool เนี่ย คือบทอยากจะรักก็รักนะคะ บทอยากจะไม่รักก็ไม่รัก บทคือ ทำอะไรตามความรู้สึก ทำอะไรเนี่ยตามอารมณ์ คือคุณกับเขามันมีพลังงานใกล้เคียงกัน แต่เขาว่าจะหนักกว่า ในตรงที่ว่ามันหวั่นไหวไปตามอารมณ์ ตามความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ ถ้ามุ่งหน้าที่จะไปทางไหน เหมือนว่า แม้ข้างหน้ามันจะเป็นภูผา หรือข้างหน้ามันจะ อันตรายแค่ไหนอะแต่ถ้ามุ่งหน้าที่จะไปเขาก็จะไปอะไรประมาณนี้นะคะ Six of Swords นะคะ ดูเหมือนว่าปมต่างๆที่มันอยู่กับตัวเขามันกำลังจะคลี่คลายนะคะ เขากำลังจะคลายปม หรือว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่มันมีอยู่เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยนะคะ มันจะคลี่คลาย ลงไปนะคะ The High Priestess ความลับบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปิดเผยนะคะ ความลับบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขากำลังจะเปิดเผยออกมา หรือ เขาก็เป็นบุคคลหนึ่งแหละที่เป็นผู้หยั่งรู้ใกล้เคียงกับคุณนะคะ เป็นผู้หยั่งรู้มีเซนส์นะคะในหลายๆด้าน แล้วก็ เป็นผู้ปฏิบัติด้วยสินะคะ แต่ความลับที่มันมีมันเป็นความลับแบบเด็กๆ เป็นความลับที่แบบ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอะ่ะ มันเป็นความลับอย่างสมมตินะ คือ เด็กอะ่ะ เดินไปซื้อขนมกับแม่ แม่ซื้อขนมให้ ชิ้นสองชิ้นแล้วแต่อยากได้อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็แอบหยิบมาอะไรประมาณนี้ค่ะนะแบบเป็นความลับเล็กๆที่เขาไม่ได้บอกคุณและคุณจะได้รู้เร็วๆนี้นะคะ หรือ เป็นความลับของคุณก็ได้นะพลังงานอาจจะสลับกัน พลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะ จะมีธาตุลมมาอันดับหนึ่งนะคะธาตุลมอันดับหนึ่งแล้วก็รองลงมาธาตุน้ำค่ะ นะคะแล้วก็รองลงมาจะเป็นธาตุไฟและตามมาด้วยธาตุดินค่ะ นะคะเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ที่มีต่อธาตุลมเนี่ย90% นะคะธาตุน้ำ 80% ค่ะ ธาตุไฟนะคะ 60% และธาตุดิน นะคะ 60% เช่นกัน มาดูสถานการณ์ว่ามันจบแล้วจริงหรือเปล่า นะความสัมพันธ์เนี้ยมันจบแล้วจริงๆหรือไม่ Six of Wands Knight of Wands King of Wands โอ้ไพ่ความรู้สึกทั้งนั้นเลย Four of Cups และ Four of Wands มันจบไม่จริงค่ะ นะมันจบไม่จริงไม่ว่าเขา หรือคุณคิดหวังอะไรมันก็จะประสบความสำเร็จนะ เน้นหลักไปที่คุณ คุณคิดหวังอะไรถ้าคุณอยากให้มันจบ มันก็จะจบตามที่คุณต้องการแต่ถ้าคุณต้องการให้ไปต่อมันก็จะไปต่อตามที่คุณต้องการนะคะ Nine of Wands ต่างคนต่างมี passion แหละมันจะมีการเดินทางมาหากันนะหรือมีการติดต่อกันเร็วๆนี้นะคะ นะ King of Wands ไม่คุณหรือเขาหรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้เคยผ่านศึกความรักมาแล้วนะคะเคยผ่านมรสุมความรักมาแล้วต่างคนต่างเคยเจ็บมาแล้วหรืออาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ Four of Cups ค่ะมันอยู่ในจุดสถานการณ์ตอนนี้นะบอกได้เลยว่ามันอยู่ในจุดที่ไม่พอใจ มันมีปัญหามันมีประเด็นกันหรืองอนกันนะคะ Four of Cups เนี่ยมันเป็นจุดที่แบบเหมือนงอนใส่กันหรือว่าทะเลาะกับตัวเองอยู่คุณอาจจะทะเลาะกับตัวเองหรือเขาทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะคะ Four of Wands ค่ะ มันท้ายที่สุดแล้วมันมีพลังงานความเป็นคู่มันมีพลังงานของความเป็นครอบครัว มันมีพลังงานของ การลงหลักปักฐานหรือว่า ความมั่นคงนะคะ จริง ๆ แล้วลึกๆคุณสองคนมันมีความมั่นคงมันมีความรู้สึกที่มั่นคงต่อกัน แต่ติดด้วยความอีโก้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของการจะเอาชนะซึ่งกันและกันด้วยอ่ะคนเราอ่ะถ้ามันรักกันก็ลดกันลงบ้างก็ได้นะคะ เรื่องอีโก้หรือว่าเรื่องความคิดสุดโต่งอะไรของอีกฝ่ายหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ สรุปแล้วนะคะ มันยังไม่จบค่ะ มันแค่ช่วงพักเบรกนะคะ หากใครนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หน้า bio นะคะ ถ้าจิ้มลิงก์ไม่ได้นะคะ แอดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วย แล้วก็ฝากกด repost เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองนะให้กับคนที่มีพลังงานตรงกันกับเรา หรือ มีปัญหาใกล้เคียงกันกับเราเนี่ยได้มาเจอคลิปนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ